ดีดหน่อยถอยหน่อยฮึบ
โอเค
คือ
คือเราเราอาจจะต้องยืมไมค์ให้เปเป้นิดนึงนะฮะ
โอ้โหนะอ่ะอยากจะกรี๊ดให้กรี๊ดดังๆหนึ่งรอบขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว นี่เสียงกรี๊ดเยอะขนาดนี้แสดงว่ามีคนอยากจะร่วมประมูลกับ วัน ทู ทรี Soul น่าจะเยอะอยู่
ถูกต้องนะครับ
ถูกไหมจ๊ะนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องให้ตัวแทนบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยของที่จะมาร่วมประมูลกับ เก้าสิบ Balance FM ในครั้งนี้ไปช่วยน้องๆคืออะไรคะ
ครับผม
ครับก็ของที่จะมาประมูลวันนี้นะครับพวกเราสี่คนเนี่ย จะมีของหนึ่งชิ้นนะครับเป็นตัวแทนของพวกเรา วัน ทู ทรี Soul เนี่ยแล้วก็เนื่องในโอกาสที่เพิ่งผ่านปีใหม่มาได้ไม่นานนะครับก็พวกเราก็อยากจะให้ทุกๆคนนะครับเริ่มปีใหม่ด้วยชุดบรรดาสารพัดเครื่องใช้เครื่องเขียนของพวกเรามีลายเซ็นของพวกเราอยู่ในนี้นะครับแล้วก็
เคยเขียนมีครับ ไปแล้วมาเป็นกล่องเลย
ทุกวันที่หยิบมาใช้นะครับก็จะเห็นพวกเรามีลายเซ็นพวกเราอยู่ในนี้นะ
ครับผม
แล้วข้างในนี่ก็จะมีสมุดนะฮะมีสมุดมีแฟ้มมีดินสออะไร
ครับก็ อ่า ใช่แล้ว
ออกมาเป็นเซตเลย
ใช่ มาเป็นเซตครับมาเป็นเซตครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะแล้วก็เอาไปใช้เรียนโดยคุณครูวันทูทีโซ
ถูกนะคะ
ใช่ครับ
จะจบไหมเนี่ย
อ่ะวันนี้เราเริ่มต้นที่ราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทเหมือนเดิม
อ่า
เราจะไปด้วยความรวดเร็วจริงๆเพราะว่าเราจะต้องไปชมภาพยนตร์ตอนสองทุ่มยี่สิบนะคะ
ใช่ครับ แต่ สองทุ่มยี่สิบยังมีเวลานะฮะตอนนี้ไม่ต้องยังไม่ต้องรีบนะครับแล้วก็หลังจากนี้แป๊บนึงเดี๋ยวจะมีการลุ้น
ยังพอมีเวลานะคะ ค่ะ
lucky draw แจกแบล็คเบอร์รี่หนึ่งเครื่อง
แน่นอนนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ห้าร้อยเก้าสิบบาทคือราคาเริ่มต้นให้อยู่ที่เท่าไหร่คะด้วยความรวดเร็วเลยค่ะ
มาเลย
มีไหมคะ
นะฮะ รวมๆกันมา
รวมๆกันก็ได้
เท่าไหร่ครับ
มีไหมมีไหม
ยัง
ยกมือเลยฮะ
ยกกันได้เลยนะคะ
เท่าไหร่ครับ อ๋อ เป้ครับ
คะ
คือเขาบอกว่าแฟนคลับของทั้งสี่ท่านนะจะร่วมบริจาคไปเลยนะฮะรวมไม่ต้องไม่ต้องประมูลละ
อ่า
สี่หมื่นบาทครับ
อ่า ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะฮะ อันนี้นี่คือรวมมาหมดเลยนะฮะโอ้ขอบคุณจริง
โอ้โห
เออ
ๆไวดีครับอย่างนี้ชอบครับไวมากครับ
นี่นัทเขาบอกว่ากลัวดูหนังไม่ทันหรือไง
อะไรนะ
ขอทีเดียวสี่หมื่นเลย
ไม่ใช่
นี่คือกะจะควงสี่หนุ่มไปดูหนังเลยอะไรอย่างนี้
เออ อยากจะบอกอะไรแฟนคลับแถวนี้หน่อยไหมคะ
อ่าเชิญหน่อยเชิญหน่อย
ให้แฟนคลับพวกเราทำเป็นอาชีพทำเป็นอาชีพอยู่แล้ว
ผมว่า เออคือ คือผมว่าเป็นเป็นเป็นหนทางที่ดีที่ถูกต้องนะครับผมเราทำบุญเนี่ยเราก็
ครับผม
ทำบุญด้วยใจกันไปเลยเท่านี้เลยดีกว่าครับผม
ครับ
ใช่แล้ว
ดีกว่าเอาเงินไปทำอย่างอื่นนะฮะ
ครับ
นะฮะมามาช่วยหนุ่มๆหน้าใสๆ
ค่ะ
ช่วยเหลือเด็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้ดีกว่านะฮะจะได้ขอให้พี่ๆได้ผลบุญกันทุกคนแล้วกันหล่อๆสวยๆเฮงๆรวยๆกันไปเล
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อย่างนี้ เดี๋ยวเราเชิญมาที่ด้านข้างเวทีเลยแล้วกันนะคะพี่ๆสี่ท่านเชิญตัวแทนเลยนะ
ตัวแทน
เป็นตัวแทนก็ได้ครับขึ้นมารับมอบ
คะ ตัวแทน ค่ะ
กล่องเครื่องเขียนอเนกประสงค์
ถือว่าพิเศษสุดจริงๆเชิญ
มีหลายอย่างครับมีหลาย
มี
ได้เลย
อย่าง
หลายอย่าง
นะคะเชิญเลยนะคะพี่ๆจะมาทั้งสี่เลยก็ได้นะไม่ว่ากันนะ
ไม่ต้องอาวุโสที่สุดก็ได้
นะฮะเอาเป็น
เออ
นี่
ตัวแทนตัวแทนว่าทุกคนรัก
เป็นตัวแทนก็ได้ครับผม
เชิญเลยนะคะเชิญเลย
เหมือนกันนะครับ
เป็นตัวแทนมาพอดีเลย
นะคะ
แม่
นะคะถือว่ามาร่วมทำบุญกันนะคะขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ
เชิญเลยครับ
ผมรู้สึกมองไปแล้วดูแสบตาดีจริงๆเลยทีเดียว
แสงสีมาเลยอ่ะนะคะเป็นสองท่านนะคะเดี๋ยวรับ
ตรงกลางดีกว่าไหม
ตรงกลางดีกว่า
มอบ โอ้โห
ตรงกลางเลย
ตรงกลางได้เลยนะคะ
ถ่ายภาพร่วมกันครับอ่าเชิญเชิญเชิญ
อย่างที่บอกนะคะว่าของวันนี้นะคะเงินตรงนี้เราจะนำไปมอบให้กับมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะคะเก้าสิบร้อยเต็มค่ะมาร่วมกิจกรรมดีๆวันนี้
ขอเสียงปรบมือเลยครับ ครับผมขอบคุณมากเลยนะฮะ
พี่ๆใจดีนะคะมอบให้เลย สี่หมื่น บาทนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆครับแต่เดี๋ยวทั้งสี่หนุ่มยังต้องอยู่กับเราก่อนนะครับทั้งสี่หนุ่มยังต้องอยู่กับเราแล้วแจกกี่รางวัลครับ
ค่ะ หนึ่ง อ่านะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะทำการแจกรางวัล
อ๋ออย่างนี้ครับเป้ครับมาเรียบร้อยแล้วทีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้สี่หนุ่มนะครับเอาตัวแทนมาสองคนเดี๋ยวช่วยจับขึ้นมารางวัลแรกจะเป็น gift set จากพรีเมียร์ซอฟอีกหนึ่งรางวัลจะเป็นแบล็คเบอร์รี่หนึ่งเครื่องครับ
ค่ะ
โอ้โห
มา
กติกาของเราคือคุณจะต้องอยู่ในงานตรงนี้เท่านั้นนะคะอยู่ในงานเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้
จับก่อนเลย อยู่ในงานเท่านั้นนะฮะ รางวัลแรกนะครับ gift set อยู่อยู่นี่ครับอยู่นี่
ค่ะ ค่ะ
อ่ะให้ผมให้ผมจับก่อนก็ได้ครับอ่ะผมจับก่อนก็ได้โอเค
อ่ะ จับก่อนเลยนะครับเอามือข้างที่ไม่ได้ถือดอกไม้นี่แหละฮะจับ
gift set อ่า โอเคครับ
นะครับให้แต๊ประกาศเลยนะฮะ
ได้เลยครับ ประกาศยังไงบ้างครับเนี่ย
นี่ครับเป็นเลขครับเป็นเลข
โอเคครับเลขพูดสามเลขออกมาเลย
ครับ
เลขศูนย์นะครับตัวแรกเลขศูนย์ครับตัวที่สองเลขสามครับ
ครับ ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายเลขศูนย์ครับ
ศูนย์สามศูนย์
ศูนย์สามศูนย์ครับ ศูนย์สามศูนย์ครับ
อยู่ไหมครับยกมือฮะ
ถ้าไม่อยู่เราจะนับ
อยู่ในนี้ไหมเอ่ย
แล้วจับใหม่นะ
ศูนย์สามศูนย์
นับหนึ่งครับศูนย์สามศูนย์นับสองครับด้วยความว่องไวนะฮะศูนย์สามศูนย์นับ
ไม่มี
นับสองนับสามครับอ่ามาจับใหม่ครับ
ไม่มีแล้ว ครับครับ
หนึ่งใบมา
โอเคครับ อ่า เพื่อความรวดเร็วครับ ศูนย์ห้าศูนย์ครับ
ศูนย์ห้าศูนย์ครับเชิญเลยมีไหมครับยกมือเลยครับมีไหมฮะยกมือมาก่อนก็ได้นะครับ
มีไหมครับยกมือ
ยกมือมาก่อนครับศูนย์ห้าศูนย์ฮะจริงเหรอฮะเห็นอยู่กันเยอะไม่มีอยู่เลยครับนับหนึ่งครับศูนย์ห้าศูนย์นับสองครับศูนย์ห้าศูนย์นับสามครับมา
จับใหม่เลยค่
ไม่มี
ทำไมครับ
ะจับใหม่เลยค่ะ
ครับมาครับครับครับ
จับใหม่เลยนะคะ
ถ้าไปคนที่สาม
ปึ๊บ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 
โอเคครับ
ไม่อยู่นี่ให้ให้ตีเลยแล้วกัน
ศูนย์ศูนย์หกครับ
ศูนย์ศูนย์หกอ่ะอยู่ครับเชิญเลย
ศูนย์ศูนย์หกเชิญเลยค่ะบนเวทีเลยนะคะ
เอาล่ะในระหว่างนี้เราจะ
จับต่อ
จับเลยครับแบล็คเบอร์รี่หนึ่งเครื่อง
เดี๋ยวแล้วตอนนี้จับครบแล้วใช่ไหมคะจับครบแล้วนะคะเดี๋ยวดิฉันต้องขอเรียนเชิญเรียนเชิญเลยไหม
ใครจับดี ใช่ครับ ยังครับยัง
อ๋อยังทีเดียวเลยนะคะโอเคนะคะ
ครับ
เชิญค่ะ
นะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตจับ
แบล็คเบอร์รี่นะฮะ
นะ
ได้ครับได้ฮะ
บีบีอยู่ในมือดิฉันตรงนี้แล้ว แจกกันเลย
อืม
แรป
ผู้โชคดีที่จะได้รับรางวัลแบล็คเบอร์รี่กลับไปนะคะ
ได้แก่หมายเลขศูนย์สามสามมีไหมครับ
โอ้โห ศูนย์สามสามอยู่ไหน
ศูนย์สามสามอยู่ไหม
อยู่ไหม
ไหนครับ
กรีดก่อนกรีดครับอยู่ตรงนี้
ดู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 อยู่
อ๋ออยู่ตรง
โอ้โห
โอ้
กรี๊ดกันมาออกไปกับน้องแก
เชิญบนเวทีเลย
เออ
ลน มาเลยครับ
ค่ะ
ใครๆก็มีสิทธิ์นะฮะ
เชิญเลยครับ
แม้กระทั่งแฟนคลับแรง
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญนะคะคุณพฤกษกรนะคะแต่งอำนวยค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทอุเทงอินเตอร์เนชั่นแนลเฮลท์แคร์จำกัดนะคะมาเป็นผู้มอบรางวัลให้กับผู้โชคดีนะคะ สุภาพสตรีผู้โชคดีท่านนี้นะคะ ค่ะ
อ่าอ่าน้องๆถ่ายรูปร่วมกันครับ ต้องขอบพระคุณมากนะฮะนี่ถือว่าเป็นรางวัล Lucky Draw นะครับที่ วันนี้เนี่ย หลายๆท่านให้เกียรตินะครับมาร่วมงานกับเราทั้งที่พี่คนฟังนะฮะแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับขอบพระคุณจริงๆนะฮะอ่าขอเสียงปรบมือด้วยครับอีกหนึ่งท่านนะครับอันนี้เป็น
ค่ะ แล้ว อีกหนึ่งรางวัลนะคะ
gift set จาก Premier Soft ครับผม เชิญเลยครับเชิญตรงนี้ครับ
ค่ะ และนี้ค่ะนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเรามาร่วมทำบุญกันนะคะมาดูหนังมาฟังเพลงแล้วก็มาร่วมทำบุญกัน วันนี้นี่อิ่มบุญจริงๆนะคะเดี๋ยวเราจะมีการรวบรวมยอดนะคะ แล้วก็จะทำการมอบส่งต่อให้กับนะคะผู้จัดการมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมกันบนเวทีแห่งนี้กันเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณทุกท่านเลยนะฮะ
ยินดีด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมยินดีด้วย
ยินดีด้วยครับขอบคุณนะครับ
ค่ะนะคะและสำหรับในช่วงนี้นะคะแน่นอนหลังจากที่มาพบความสนุกสนานกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมีการมอบในเรื่องของ
ครับผม รายได้
รายได้นะคะในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวตอนนี้ให้ทางทีมงานทำการ เช็คจำนวนยอดรายได้ทั้งหมดก่อนนะคะว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
ครับผมเป็นเงินที่ได้จากการประมูลนะครับแล้วก็ขายเสื้อ Limited Edition ของเราในวันนี้รวมไปถึงโฟมล้างหน้า Premier Soft นะครับ